คำเตือน การแต่งรถมีความเสี่ยง โปรดอย่าบอกราคาจริงกับเมีย มิฉะนั้นคุณอาจจะหัวแตก สวัสดีครับ พบกับ AKP Custom Wheel นะครับ ร้านรับแต่งรถสไตล์ออฟโรดและก็สไตล์อเมริกานะครับ วันนี้วันนี้มี Ford นะครับ Ford เอ็กซ์ แอล ที สีดำนะครับ พี่เขามาจากระยองนี่ ระยองครับ ระยองระนองยะลาระนองระยองยะยานะครับละระยองนะครับ ไม่ใช่ระนอง มาครับวันนี้ขับมาตั้งแต่เช้าผมตกใจหมดเลย ทีแรกนึกว่าจะไม่มีงานแล้ววันนี้ อยู่ดีๆพี่เขามาครับ ผมก็ตกใจทีนี้เอาไงดีวะอ่ะพอดีเลยครับ ประกอบชุดนี้ไว้ ประกอบไว้ครับ แต่ยังไม่ได้ถ่วง เสียเวลาถ่วงไปหนึ่งเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็สี่ล้อถ่วงนานนิดนึงอาจจะล้อประมาณสักสิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะ ก็ทรงประมาณนี้นะครับ พี่ๆนี่ครับทรงประมาณนี้นะ ให้ดูเลย นี่ครับ ขอบยี่สิบสองยางสองแปดห้าสี่ห้ายี่สิบสองนะครับ ลายนี้เหลืออีกหนึ่งชุดนะพี่ๆหนึ่งชุดนะครับ เหลือหนึ่งชุดสุดท้ายนะครับ สวยๆเลยล้อเป็นอีโคติกนะครับอีโคติกวิวนี่ เป็นหน้าพิทบูนะครับอีโคติกวิวลายนี้สวยๆครับ เหลือหนึ่งชุด ยางก็เหลือหนึ่งชุดครับ ยางเป็นลาด้าสองแปดห้าสี่ห้ายี่สิบสองนะครับพี่ๆอ่านี่ครับ แก้มสวยมาก หัวกะโหลก แก้มหัวกะโหลกครับ ดอกก็เป็น อาร์ ที นะพี่ๆดอกเงียบๆเลย อาร์ ที ข้างหน้านะครับ มีแต่งซุ้มนะครับ นี่ครับ เก็บซุ้มให้นะพี่ๆนะ แล้วก็ตรงนี้ก็พับแก้มให้นะครับ นี่ครับ ได้ประมาณนี้นะพี่ๆถ้าพับแก้ม ถ้าปาดถ้าปาดเป็นรูไปเลยครับ ปาดขาดไปเลยเนี่ย สวยกว่านี้นะครับ แต่ว่ามันจะยึดน็อตยึดอะไรได้ลำบากนะพี่ๆนะ ตัวนี้แค่เราไปร้านทำสีนะครับ เก็บนิดเดียวมันสวยแล้วครับ มันจะมีสันมีคมแล้ว ผมถึงถามว่าทำไมผมถึงไม่ไม่ปาดทิ้งไปเลย เหตุผลนี้ครับ เพราะว่าผมอยากให้มันมีสันไว้ยึดน็อตครับ เวลาเราใส่บังโคลนใส่อะไรเรายึดน็อตมันก็ มันก็จะช่วยให้แน่นหนาครับ บันไดไม่ได้ปาดนะครับ ไม่โดนนะพี่ๆไม่โดนบันไดนะ พี่เขาบอกว่าไม่ต้องปาดก็ได้เดี๋ยวผมไปขยับเอาถ้ามันโดน โอเค ไม่มีปัญหา ข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็ประมาณนี้นะครับ ข้างหลังประมาณนี้นะ ไม่มีอะไรอยู่แล้วข้างหลัง เพราะว่าไม่ได้เลี้ยวนะครับ ก็ยื่นออกจากตัวรถถ้าไม่ใส่คิ้วก็ผมว่าสักมีห้านิ้วอะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ Ford นะครับไม่ยก ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล ที เป็น อ่า Raptor เป็น Everest เป็น Wildtrak ได้หมดครับ ไม่ยกก็ประมาณนี้ครับหน้าปักๆหน่อย หน้ามันจะ หน้ามันจะทิ่มลงนิดนึงครับ ถ้าให้สวยก็ยกสักนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่ง แค่นั้นจบเลย ทรงก็จะแบบเมกาเมกานะครับ ผมป่าซุ้มจะประมาณนี้นะ วันนี้มาฉุกละหุกมากครับผมก็ไม่ได้ตั้งตัว รีบๆนิดนึงเพราะว่ากลัวฝนตก แต่ตอนนี้ไม่ตกแล้วนะครับพี่ๆแม่จีแม่จีฝากเลี้ยวหน่อยเดี๋ยวเลี้ยวให้ลูกค้าดูหน่อย เนี่ยฝั่งนี้ก็เก็บประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเวลาเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ อ่าเลี้ยวประมาณนี้นะพี่ๆนะไม่โดนนะนี่เห็นไหม เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวนี่ครับไม่โดนนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ไม่โดนนะพี่ๆนะ ถามว่าถามว่าใกล้ไหมมันก็ มันก็ห่างอยู่นะประมาณสักนิ้วหนึ่งอ่ะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เนี่ยครับ อันนี้คือรถเดิมนะพี่ๆนี่คือรถเดิมนะไม่ได้ยกนะครับ อ่าเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวนี่นะ ไม่โดนนะครับ เลี้ยวอีกทีเลี้ยวอีกที นี่ครับผมให้ดูตรงมุมนี้นะไม่โดนนะพี่ๆนะเหลือประมาณนิ้วหนึ่งได้นะครับ ก็ เหลือแค่แต่พี่เขาไอ้รอยตรงนี้ครับรอยตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวพี่เขาไปใส่คิ้วเนี่ยมันจะไม่เห็นละใส่คิ้วเข้าไปมันจะไม่เห็นละ หรือเหมือนรถผมเองอ่ะผมปาดทีแรกผมให้ช่างอู่สีเขาปาดแบบนี้แหละ แล้วผมไม่ให้เขาเขาเก็บให้อีกทีหนึ่งอ่ะเขาต้องเชื่อมสันใหม่ของผมนี่ไม่ต้องเชื่อมแล้วนะ คือแค่พี่แบบไปโป๊สีนิดเดียวอ่ะมันจะเนียนกิ๊บเลยเป็นสันแล้วสามารถยึดน็อตได้หมดเลยครับเนี่ยมันจะแบบเป็นสันยึดน็อตมันจะไม่ตัดขาดเลยนะ บางบางพี่ๆบางคนตัดขาดไปเลยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าผมผมไม่เน้นตัดขาดเลยนะเพราะว่าผมต้องการความแข็งแรงนะครับยึดพลาสติกยึดบังโคลนอะไรเงี้ยนะครับถ้าพี่เขายกขึ้นนิ้วครึ่งเนี่ยมันจะใส่บังโคลนได้ละ โอเค สำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับ ล้อยางทรงเมกาหรือว่าสไตล์ออฟโรดนะครับติดต่อได้ที่ AKP Custom Wheel นะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า เก้า ห้า หก สี่ เก้า เก้า นะครับ นี่ครับ หรือว่าจะเป็น YouTube ก็ติดต่อมาได้เลยครับทางเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ ศูนย์ เก้า หก เก้า เก้า ห้า หก สี่ เก้า นะพี่ๆนะโอเค ไปแล้วครับส่งงานแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ